อากาศดีจังเลยนะเนี่ยไม่ได้หยุดมาเที่ยวทะเลแบบนี้นานแล้วนะพี่ฝนนะ
ใช่ อากาศดีมากเลย
ฉันอยากกินข้าวคลุกปลาทูแล้วนะ
ฉันก็อยากกินปูเหมือนกันปุ๊กปิ๊ก
คุณรัตนาครับดูนั่นสิครับ ทะเลสดชื่นมากเลยนะครับเนี่ย
ท้องทะเลวันนี้สวยมากเลยนะคะ
พวกเราได้หยุดมาเที่ยวกันทั้งหมดเลยนะครับ
วันนี้ฉันไม่เดินข้ามถนน1 วัน
ใช่แล้ววันนี้ผอ.เองก็มาเที่ยวทะเลกับทุกคนด้วยนะอากาศดีจังเลยนะเนี่ย
อากาศดีจังเลยนะคะพี่จอร์จ
ใช่แล้วล่ะน้องมานีวันนี้เราไม่ไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะแล้วแต่เราจะมาวิ่งเล่นที่ชายทะเลกันนะ
ดูนั่นสิทะเลแสนสวย
บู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 
ปุ๊กปิ๊กโบว่าไง
เจ้าโบบอกว่าหิวแล้วนะ
หิวเหรอ
โบนี่เขาก็หิวตลอดเวลาเลยเหมือนกันนะ
พี่ฝนก็หิวเหมือนกัน
ว่าแต่ว่าเราเตรียมอะไรกันมาบ้างเนี่ย
ฉันเตรียมหมูกระทะมา1 ทีค่ะ
อ๋อผอ.ปิ้งให้เองเนาะว่าแต่ว่าแค่นี้น่าจะไม่พอกับทุกคนละนะ
ใช่แล้วฉันคิดว่าจะมาแค่คนสองคนที่ไหนได้มากันหมดเลย
เดี๋ยวเราเล่นน้ำกันดีกว่านะครับดูสิ
ดูนั่นสิคะนั่นปลาฉลาม
นี่พี่เขาบอกว่ามีปลาฉลามด้วยนะน้อง
หนูเห็นนางเงือกค่ะ
แต่ว่าพี่มองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากก้อนหินตรงนั้นน่ะ
<laughs> นั่นไงคะนางเงือกมาแล้ว
3 ชั่วโมงผ่านไป เย็นแล้วนะทุกคนหิวแล้วนะ
ใช่ อากาศเริ่มหนาวแล้วแฮะ
ว่าแต่ว่าพี่เอกยังไม่ได้เตรียมของมาทำกินตอนเย็นเลยอ่ะเดี๋ยวกลับไปที่บ้านก่อนดีกว่านะ
เมื่อกี้มีหมูกระทะอยู่ไม่กี่ชิ้นพี่ฝนกินไม่อิ่มเลย
โอ้ฉันกินไป3 ชิ้นเนี่ยยังไม่อิ่มเลยนะ
แล้วพวกเราจะกินอะไรกันดีล่ะคะที่เนี้ยของก็ไม่ได้เตรียมมา
งั้นเดี๋ยวฝากพวกเธอไปสั่งของแล้วก็เอามาที่นี่ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
โอ้เป็นความคิดที่ดีเตรียมมาเยอะๆเลยนะคะ
ได้เลยครับเดี๋ยวพวกเรากลับไปสั่งของให้ที่บ้านก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะยกมาให้ที่นี่นะครับ
รออยู่ที่นี่อย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะ
ฉันก็รออยู่ที่นี่ด้วยได้เปล่าขี้เกียจไปอ่ะพี่ฝน
ไม่ได้พวกปิ๊กนายจะต้องไปช่วยฉันยกของ
ทำไมต้องไปช่วยยกของอ่ะ
อ๋อก็นายจะต้องไปช่วยยกของแค่นั้นแหละเหตุผลน่ะ
งั้นเดี๋ยวพวกเราไปกันดีกว่าพี่ฝน
โบมาแล้วเข้า
บูบูบู
โบบอกให้ตามมา
งั้นฉันอยู่เฝ้าเจ้าโบก็ได้เดี๋ยวเจ้าโบไปทำเรื่องนะพี่ฝน
เอาหน้าเดี๋ยวโบเขาก็ตามมาเองนะ
แต่ว่าฉันจะต้องไปทำข้าวคลุกปลาทูให้ทุกคนกินรองท้องไปก่อนนะ
ฮะนายจะอยู่ที่นี่ก่อนเหรอ
อ่ะฝากดูแลด้วยนะของนะฉันอยากได้ปลาทูเพิ่มด้วย
งั้นปุ๊กปิ๊กนายก็หุงข้าวไปก่อนก็แล้วกัน
ข้าวมีอยู่แล้วเดี๋ยวฉันจะไปทำข้าวปั้นคลุกปลาทูไง
ปลาทูมีแล้วเหรอ
ปลาทูมีอยู่7 ตัวเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
มี7 ตัวพอไหมอ่ะ
ไม่พอดิพี่ฝนสั่งมาเพิ่มด้วย โอ้โห ทุกคนนี่กินกันเก่งจังเลยนะพี่ฝน
ใช่แค่โบ้คนเดียวก็กินไป10 ก้อนน่ะ
หรือว่าเราจะไปสั่งทาโกะที่ร้านคุณลุงมาดีนะ
เอาแล้วมาที่นี่ทำไม
ก่อนอื่นก็จะต้องมาสั่งของก่อนให้เขาเอามาส่งที่นี่ไง
อ๋อแล้วไปที่ร้านเลยไม่ได้เหรอ
ไกลขี้เกียจเดินเดี๋ยวก่อน
อะไร
หมูผักนี่เลือกก่อนเลือก แล้วก็กุ้งโอ้ปลาหมึกขาดตลาดพี่ฝนไม่มีปลาหมึกอ่ะ
อย่าลืมสั่งเห็ดมาด้วยนะ
อร่อยเนาะข้าวปั้นของปุ๊กปิ๊กเนี่ย
เมื่อไหร่พวกเขาจะมาสักทีหนึ่งล่ะคะ
เดี๋ยวเขาก็มาครับตอนนี้เขาไปสั่งของอยู่อยากได้อาหารทะเลเหมือนกันนะแต่ว่าช่วงนี้อาหารทะเลขาดแคลนนะครับเนี่ย
ฉันคิดว่าข้าวปั้นก็อร่อยดีอยู่หรอกแต่แบบเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างนะคะ
ใช่แล้วผอ.อยากกินกุ้งแล้วก็ปลาหมึกจังเลยเนาะ
โอ้คิดเหมือนฉันเลยนั้นเนี่ย
นี่ว่าแต่ว่ากุ้งกับปลาหมึกเราจะต้องออกทะเลไปหาไม่ใช่หรอ
แล้วเราจะกินอะไรกันต่อแล้วคะเนี่ยข้าวคลุกปลาทูหมดแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวสองคนนั้นเขาก็สั่งมาเองแหละ
เดี๋ยวก่อนนะคะพี่ เหมือนมานีจะมองเห็นอะไรบางอย่าง
ไม่มีอะไรหรอกนี่ทะเลเปิดน่าจะมีตัวอะไรว่ายน้ำอยู่แถวนี้ละมั้ง
แต่ว่าเขาไม่ได้ว่ายน้ำนะคะ
นั่นอะไรอ่ะ
เขาขึ้นมาบนบกค่ะ
นั่นคืออะไร
ปลาหมึก
อ๋อนั่นเขาเรียกว่าปลาหมึกยักษ์อะทุกคน
ปลาหมึกยักษ์
เขาบอกว่าเขาหิวมากเลย
ปลาหมึกยักษ์
มนุษย์แถวนี้น่ากินดีนะฮะ
ฮะ เขาบอกว่าอะไรนะคะ
แย่แล้วเขาจะจับพวกเรากินงั้นเหรอ
ปลาหมึกยักษ์
อย่านะพวกเรากินไม่อร่อยหรอกพวกเราเป็นแค่มนุษย์ตัวเล็ก
พวกเราคิดว่าควรจะวิ่งหนีได้แล้วค่ะ
ๆแย่แล้วทุกคนเขาเหมือนจะไม่ให้เราหนีนะ
ปลาหมึกยักษ์
เขาบอกว่าหยุดเดี๋ยวนี้
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกยักษ์
มาเป็นอาหารของฉันดีๆ
แย่แล้วแย่แล้วค่ะแย่มากๆเลย
ช่วยด้วยครับผมโดนจับขึ้นมาแล้ว
ช่วยด้วยค่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันก็โดนจับเหมือนกันทำไงดีเนี่ย
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกยักษ์
ทำไมหนวดปลาหมึกดึงไม่ออกเลยอ่ะ
พี่จอนมานีถูกจับค่ะ
มานี่มานี่
พี่จอนช่วยมานีด้วยค่ะ
พี่ก็อยากไปช่วยเหมือนกันแต่พี่ก็ถูกจับเหมือนกันนะครับ
ปลาหมึกยักษ์
ทำยังไงดีผอ.ก็ถูกจับนี่ทำไมหนวดเขาแน่นรัดแน่นมากเลยเนี่ย
ปลาหมึกยักษ์
ทำยังไงกันดีนะครับทุกคน
แย่แล้วล่ะค่ะพี่ฝนพี่เอกเมื่อไหร่จะมาสักทีหนึ่งดีอะ
นั่นน่ะสิพวกนี้ไปสั่งของนานมากแล้วนะรอมาส่งหรือไงอ่ะ
ช่วยฉันด้วยค่ะ
เดี๋ยวผมไปช่วยนะครับ
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกยักษ์
โบ
ปลาหมึกยักษ์
เจ้าโบนายไม่ต้องดิ้นหรอกอยู่เฉย
มานีคิดว่าพวกเรายิ่งดิ้นก็ไม่ออกเพราะฉะนั้นมานีค่อยๆดิ้นแล้วก็กระโดดออกไปดีกว่าค่ะ
ๆอ้าวมานี่หนีไปได้แล้วทุกคน
มานีตัวเล็กเขาก็เลยจับมานีไม่ได้
ไปตามพี่เอกกับพี่ฝนได้ทีนะ
ได้เลยค่ะรับรองได้เลยคราวนี้มานีจะช่วยทุกคนเอง
นี่พี่ฝนของเขายังไม่มาส่งสักทีอ่ะ
พี่ฝนพี่เอกอยู่หรือเปล่า
อยู่ครับเอามานี่มาทำไรอ่ะ
แย่แย่แล้วค่ะแย่มากๆเลยแย่แย่มากเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนค่อยๆพูด
ปลาหมึกอะปลาหมึก
เออใช่แล้วปลาหมึกไม่มีขายขาดตลาด
ไม่ใช่ค่ะปลาหมึกค่ะปลาหมึก
ก็ใช่ไงปลาหมึกพี่สั่งให้แล้วแต่ว่าเขาไม่มีนะ
ใจเย็นๆก่อนนะมานีค่อยๆพูด
เกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย
คือว่าปลาหมึกจับทุกคนไว้ค่ะ
ปลาหมึกจับทุกคนไว้หมายความว่าไงอะไปดูกันดีกว่าพี่ฝน
ปลาหมึกจะจับทุกคนไว้ได้ไงอะ
นั่นน่ะสิปลาหมึกจับทุกคนไว้ปลาหมึกตัวเล็กๆอะเหรอ
ปลาหมึกยักษ์
ปลาหมึกยักษ์ไหนอะ
นั่นไง
ฮะ เดี๋ยวก่อน
ปลาหมึกยักษ์
พี่ฝนไม่ใช่ปลาหมึกอ้าวลงไปตอนไหน
แย่แล้วทุกคนถูกปลาหมึกยักษ์จับตัว
จะบอกว่าปลาหมึกยักษ์ตัวเริ่มเลยนะเขาจับทุกคนไปหมดแล้วอะ
ใช่นั่นไงพี่ฝนมองเห็นแต่ไกลเลย
ว่าแต่ว่า ปลาหมึกนี่มาอยู่ที่นี่ทำไมกันนะ
ปลาหมึกยักษ์
ช่วยด้วยพี่เอกเจ้าปลาหมึกนี่จะจับพวกเรากินน่ะ
ปลาหมึกยั
นี่เดี๋ยวพี่เอกจัดการเอง
กษ์
โอ้โหโอ้โห
ช่วยด้วยค่ะฉันอยู่บนนี้ค่ะ
อือหือ อือหือไม่ระคายผิวเลยไม่
ปลาหมึกยักษ์
ทำไงดีอะจะทำอะไรก็ทำอะไรเขาไม่ได้เลยเนี่ยดูดิ
ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกยักษ์
เหมือนไม่เข้าเลยนะ
เป็นไงบ้างอะพี่เอกทำไงอะ
นี่เบรกก็พยายามเต็มที่แล้วมาหมดแล้ว
เราจะต้องปล่อยทุกคนออกไปจากปลาหมึกยักษ์ช่วยทุกคนนะ
ปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะเจ้าปลาหมึกยักษ์
ปลาหมึกยักษ์
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆนะเนี่ย
ทำไงอะเขาเนี่ย
นี่นะ ไม่ได้
แย่แล้ว
ไม่ได้การแล้วขืนปล่อยไปเป็นแบบนี้แล้วก็เจ้าปลาหมึกนี่ต้องจับทุกคนไปกินแน่เลยพี่ฝน
แย่แล้ว
นี่แน่นี่แน่โอ้โห ทำไม
ปลาหมึกยักษ์
มันกระเด้งออกมาด้วยล่ะ
ไม่ระคายผิวปลาหมึกยักษ์เลยค่ะ
ก็ปลาหมึกนะเขาตัวใหญ่ขนาดนั้นจะไปทำอะไรเขาได้ยังไงล่ะพี่เอกก็ต้องตัวใหญ่เท่าปลาหมึกก่อนดิ
เฮ้ยพี่เอกปุ๊กปิ๊กพูดมีเหตุผล
หมายความว่าไงอะพี่ฝน
ปุ๊กปิ๊กพูดมีเหตุผลมากเลย
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไง
แล้วจะทำยังไงอะตัวพี่เอกยังไงก็ไม่ใหญ่เท่ากับปลาหมึกหรอก
งั้นรออยู่ที่นี่ก่อน
ฮะรอทำไม
พี่ฝนมีความคิดอะไรบางอย่าง
ไปนานไหมเนี่ย
ไปไม่นาน
แน่ใจนะ
<laughs> ไปไม่นาน
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะยื้อเวลาตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน
อ่ะยื้อเวลาสักครู่เดี๋ยวมา
จะไปไหนเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวมา
นี่ถึงกับใช้เจ็ตแพ็กบินเลยเหรอ
ใช่เราจะต้องรีบไป โอ้โหปลาหมึกยักษ์จริงๆด้วยแฮะ
เร็วๆเข้านะนี่เนี่ยเจ้าปลาหมึก
สงสัยจะต้องใช้วิธีดั้งเดิม กลับบ้านก่อนดีกว่า
เร็วๆเข้า
แป๊บหนึ่ง
โอ้เกือบโดนจับแล้วเนี่ย
มาแล้วเอาละนะยังอยู่ในตู้เสื้อผ้าอยู่หรือเปล่านะ
ยังมีเวลากลับไปเปลี่ยนชุดอีกเหรอ
นี่ไงเจอแล้ว
ถ้ามันทำอะไรไม่ได้ก็มาช่วยกันก่อนพี่ฝน
กำลังไปหน้า
ว่าไงอ่ะ
มาแล้วนี่ไง
เนี่ยพี่เอกกลับมาที่เดิมแล้วเหนื่อย
มาแล้ว
ไปสู้มา3รอบเมื่อกี้ทำอะไรไม่ได้เลย
สู้ไม่ได้หรอกต้องใช้วิธีนี้
ฮะแล้วอุ้มเพกทำไม
ขยายร่างอ่ะ
ขยายร่างงั้นเหรอ
ใช่ไม่งั้นเราจะสู้เขาไม่ได้ ขยายร่าง
โอ้
เอาละพี่ฝนปล่อยเพกลงละ
ลืมไปเลยว่ามีวิธีนี้ ถ้าอย่างนี้ล่ะก็เจ้าปลาหมึกตัวนั้นเดี๋ยวพี่เอกจะจัดการให้เองนะ
สู้เขานะ
ได้เลยพี่ฝน มาเลย มารังแกคนตัวเท่ากันดีกว่าคุณปลาหมึก
ปลาหมึกหยาก
นี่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 จัดการให้เรียบร้อยปลาหมึก
อ๋อเดี๋ยวก่อนปลาหมึกกลายเป็นแตงโม
ฮะ ไหนปลาหมึกกลายเป็นแตงโม
นั่นไงเมื่อกี้
ฮะ
ปลาหมึกกลายเป็นแตงโมเฉยเลย
มองไม่เห็นหรอกพี่เอกกำลังจัดการเขาอยู่นี่แน่นี่
อ๋อหรือว่านี่จะไม่ใช่ปลาหมึกของจริง
เขาเป็นปลาหมึกแตงโมฮะเหรอ
ใช่เขาไม่ใช่ปลาหมึกของจริงน่าจะเป็นเอเลี่ยน
ฮะเป็นปลาหมึกเอเลี่ยนเนี่ยนะ
ใช่ปลาหมึกเอเลี่ยนแล้วก็เป็นเอเลี่ยนปลาหมึกแตงโม
อ๋อ งงเป็นเอเลี่ยนปลาหมึกพันแตงโม
ใช่น่าจะมาจากนอกโลก
อ๋อถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวพี่เอกจัดการให้เรียบร้อยเลย
เอาละเป็นยังไงบ้างอ่ะ
น่าจะจัดการได้แล้วว่าแต่ว่าปลาหมึกเกลื่อนชายหาดเลยทำไงดีอะ
ขอบใจพวกเธอมากเลยนะที่ช่วยฉันเอาไว้นะ
ไม่เป็นไรครับพี่เอกนึกอะไรดีๆออกแล้วนะ
นึกอะไรเหรอ
ก็ปลาหมึกที่ร่วงอยู่เต็มชายหาดเนี่ยเดี๋ยว น่าจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้พี่ฝน
คิดไม่ออกแฮะ
แต่พี่เอกนึกออกแล้ว
นึกออกแล้วเหรอ
เดี๋ยวพี่เอกกลับมา
คิดออกเหรอ
ใช่แล้วปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆแบบนี้สดๆแบบนี้ <laughs> แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมา
อะไรอ่ะ
คือว่าคุณลุงครับ
ทาโกยากิไหมครับทาโกยากิปลาหมึกครับอร่อยอร่อย
คือ ตามผมมาสักแป๊บหนึ่งนะครับ
จะไปไหนอ่ะ
ที่นี่เลยครับ
ที่ไหนเหรอ
มานี่เลยครับคุณลุง
โอ้โหฉันไม่เคยเห็นปลาหมึกเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิตของฉันนะ
แบบนี้พอจะทำทาโกะได้ไหมครับ
โอ้ได้เลยเดี๋ยวฉันทำเลี้ยงทั้งเมืองเลยก็แล้วกัน
ขอบคุณครับ